นะ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ฟ้าเปิดแล้วเนาะ บ่อนายกเผานะครับผมวันนี้ ก็หลังจากฝาเปิดได้ วันนึงนะครับ แต่ก็ สถานที่ก็ยังเปียกอยู่นะครับทุกคน นะครับ วันนี้มาตักหินผุนะครับ ตัวบนนะครับผม ลองหินดำๆหน่อยอ่ะเนี่ยมันจะออกสีดำๆหน่อยนะครับ กับแมคโคร HK 200นะครับผม มีรถทยอยลงมาแล้วนะครับ ก็ตักคล้ายๆกับหินผุนะครับทุกคนวันนี้ เป็นเที่ยวที่2นะครับ ขี้เกียจขึ้นไปข้างบนนะครับ กลัวรถไหลด้วยไม่ใช่ก็เลยมายืนถ่ายอยู่ข้างล่างดีกว่านะครับ โน่น380อยู่ข้างบนนะครับ มีรถคนละบ้านมาแล้ว อันนั้นน่าจะเป็น รถบ้านไหนไม่รู้ คล้ายๆกันไปหมดนะครับรถแถวนี้มันคล้ายๆกันอ่ะมันเลย ดูไม่ออกนะครับว่ามันเป็นรถบ้านไหนนะถ้าไม่ได้ดูป้ายจริงๆดูไม่ออกจริงๆนะทุกคน โอเคก็พาวิ่งลงบ่อมาแล้ว โอ้ยเละนะครับหน้าฝนมันเป็นแบบนี้แหละครับ มันจะเละไปหมดอ่ะ เดินยากลำบากนะครับ บ่อค่อนข้างจะกว้างนะครับบ่อนี้ เนื้อที่เยอะหน่อย เลยตักได้เยอะนะครับแล้วก็น้ำไม่ค่อยออกนะครับ อย่าลืมนะครับใคร ชอบสไตล์การทำงานนะครับ รถดินแบบนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ตัวลมนิดๆ ดินไม่เปียกนะไม่ได้แซะกระบะแน่นอนแบบนี้ ไปตักบ่อไหนดินเปียกๆแล้วโอ้โหติดกระบะ ตายครับอย่างเดียวอ่ะ วิ่งตามน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แบกนะครับผม อย่าไปคิดว่ารถจะแบกทุกคันนะครับทุกคนนะ บางทีรถเขาไม่ได้แบกก็ไปดราม่ากัน แปลกจริงเลยนะครับ มันมีคลิปนึงอ่ะที่เขาดราม่ากันนะว่า รถ10 ล้อที่ว่าล้มมาแบกนะจริงๆเขาอาจไม่ได้แบกก็ได้ทุกคนยังไม่ได้รู้ข้อมูลก็ไป ด่าไปว่าเขานะครับ ไม่ถูกต้องนะครับเนาะมันเป็นรถการทำมาหากินนะ อย่าไปกล่าวหาเขาว่าเขาแบกถนนพัง จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นที่ไอ้นี่ก็ได้นะครับ เป็นที่ถนนนะครับไม่ได้มาตรฐานมากกว่าหรือเปล่านะครับผม นะครับสังคมแห่งการดราม่านะครับเบาๆกันบ้างไอ้เรื่องดราม่านะครับนะ โอเคนะครับเต็มละนะครับ มาเดี๋ยวจะพาขึ้นบ่อกัน เต็มแล้วครับผม ไปนะขึ้นบอทีนี้ ไม่อยากพูดเยอะมันเจ็บคอ <laughs> ทางก็จะปิ้นๆหน่อยนะทุกคนนะ ปิ้นๆลื่นๆอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ทางยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่น้ำ พอดีเขาลงไลน์ว่าบ่อเปิดแล้วนะครับ ก็เลยมานะครับ เพราะบ่อนี้ค่อนข้างที่จะใกล้นะทุกคนนะครับมันใกล้กับบ่ออื่นนะ ถ้าพูดถึงเขาไม่เลือกดินนะครับก็เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาดันขึ้นบ่อนะครับ เสียงมันจะดังหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันต้องเร่งไปนะถ้าไม่เร่งเดี๋ยวจมนะครับ นั่นแหละเร่งหน่อยเสือเร่งเข้าไป เสือเอ้ย นั่นแหละครับนั่นแหละครับจวดจวดอย่างเดียวนะครับ ก็ใส่เกียร์หนึ่งนะทุกคนนะ สับเกียร์หนึ่งแล้วก็ ขึ้นไปเลยนะครับแต่เกียร์นี้ น่าจะไหวอยู่นะครับ เอาอยู่ทุกสถานการณ์นะครับเกียร์หนึ่งเนี่ย แล้วถ้าเกียร์สองก็จะหนักเกินไปนะครับ คือเอาใส่เกียร์หนึ่งขึ้นไปเนี่ยมันสุดบ่ออยู่แล้วนะครับ ยังไงก็วิ่งสุดบ่ออยู่แล้ว ไม่ต้องไปเปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องไปถอนตอนะครับ เพราะว่าคนขับรถก็จะรู้นะครับว่ากำลังรถตัวเองน่ะมันไหวแค่ไหนนะครับ แล้วมันฝืนแค่ไหนนะครับ รู้กันทุกคนนะคนขับรถนะครับนะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอกบางคนเขาก็รู้แต่ว่าอยากลองไง พออยากลองไปถอนตออยู่กลางนู่นน่ะกลางงอข้างบน โอ้โห ถ้าถอนขึ้นก็ดีนะครับถ้าถอนไม่ขึ้น ตายนะครับ เนี่ยครับ ดีที่ว่าเรามาไม่มีรถนะครับยังไม่มีรถนะครับทุกคนปกติแล้วรถจะเต็มบ่อเลยนะเนาะ คือบางทีบางหน้างานเขาก็ยังลงไม่ได้นะครับเพราะฝนมันตกหนักมาเนาะ แต่พอดีหน้างานผมสุดยอดครับผม ขอให้ตักได้มันน่ะลงได้แน่นอนนะครับ ปั่นขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับผมเกียร์หนึ่งยังไงก็ขึ้นได้นะครับเกียร์หนึ่งนะบ่อนี้นะ26นะ26การ์ดเนี่ยขึ้นสบายๆเลยนะครับเกียร์หนึ่งนะ แต่บางคนเขาแรงก็คือเกียร์สองอะไรก็ว่าไปแต่รถผมไม่แรงนะทุกคนจะให้ทำยังไงนะ ดันไปเกียร์หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เกียร์หนึ่งยังจะหมดแล้ว <laughs> ส่วนมากแล้วนะครับนู่นอ่ะไอ้มอที่ว่ายาวๆเห็นไหม ทางขึ้นชันๆยาวๆตรงนู้นน่ะนะครับถ้าใส่เกียร์สองไปมันจะหมดตรงนั้นนะครับ ถามว่าตรงเนี้ยขึ้นไปอ่ะมันได้อยู่นะครับ แต่มันจะไปหมดอยู่ช่วงกลางๆนะครับ ต้องถอนลงมาพอถอนลงมาสายพิเศษอย่างเงี้ย นะครับ บางทีมันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างไม่ขึ้นก็ต้องถอยใช่ไหม เราก็เลยไม่เสี่ยงเราก็เลยจัดหนึ่งยาวๆไปเลยดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องลำบากนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะย้ำกันบ่อยๆเลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ชอบสไตล์แบบนี้ country แบบนี้ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดนะครับนะ โอเคนะครับเพื่อนๆยังไงคลิปนี้ก็น่าจะ ยาวแล้วล่ะนะครับก็เอาแค่นี้แหละละกันนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามแล้วกันวันนี้สวัสดีครับ